V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ กรุงศรี SME
จะบอกว่ารัก เธอจะซึ้ง หรือเปล่า
มาถึงความรู้สึกของตัวแทนโค้ชโจอี้บอยที่มากับเพลงไม่กล้าบอกเธอ
สวัสดีครับผมบิวจรูญวิทย์นะครับจากทีมโค้ชโจอี้บอยนะครับในรอบไลฟ์นะครับได้เพลงไม่กล้าบอกเธอนะครับของพี่โจก้องนะครับ ที่เป็นเพลงนี้ เพราะว่ามันมีความเก๋าคนรู้จักด้วยหนึ่งแล้วก็เนื้อเพลงเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนขี้อายเขินอายนะครับเหนียมอายมันก็เลยน่าจะเหมาะกับ character บาง character ของหนูเฮียอาจจะมองอย่างนั้นนะครับ เพลงนี้ต่างจากเพลงอื่นไหมก่อนหน้านี้เพลงนี้มันถูก เนื่องกับเป็นเพลงช้าอยู่แล้วครับเป็นเพลงที่นิ่มๆสบายๆนะฮะเพลงนี้แล้วก็ มันก็จะมีบางช่วงครับที่มันมีท่อนแบบ ขึ้นเสียงหรือว่าอะไรอารมณ์ด้วยครับผม สำหรับโชว์นี้นะครับก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของหนูนะครับที่ก็โชว์นี้เล่นกีตาร์ด้วยนะครับเล่นกีตาร์เองด้วยนะครับก็ นอกจากโชว์ของหนูก็ฝากโชว์ทุกๆโชว์ของ The Voice ด้วยนะครับ
V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย N1 Mini จาก Oppo Smartphone All New Corolla Altis S Sport
รักเพียงเธอไม่ยาวนาน พอจะบอกมัน ฉันจะแท้ ทุกที โอ้คนดี ใจดวงนี้มีแต่เธอ
ก่อนจะขึ้นโชว์ครับเห็น รู้สึกว่าแบบอยู่กับตัวเองมากเลยตอนที่แบบถือกีตาร์อยู่ไฟกำลังค่อยๆแบบ dim เข้ามาความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตอนนั้นถูกที่ว่ามันไม่ต้องกังวลอะไรแล้วอะ ปล่อยดีกว่า เท่าที่ทำได้สนุกกับมันดีกว่าเท่าที่ทำได้จริงๆ
ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจ โปรดจงได้เอ่ยคำ จะบอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างคา ใจ
ตอนที่ยืนรอผลนี่เราคิดอะไรอยู่บ้าง
จริงๆแล้วอ่ะมันใครเข้ามาก็ดีหมดนะครับใครจะเข้าไปเป็นที่หนึ่งถึงแม้ว่าหนูจะไม่ผ่านรอบตั้งแต่ battle ก็ตามเลยก็ตามเงี้ยคืออย่างน้อยใครเข้าอ่ะทีมเราเราก็ดีใจหมดนะครับเพราะเราทุกคนต่างเป็นคนดีอ่ะนิสัยดีหมดเลยครับเรารักกัน
รักเพียงเธอไม่ยาวนานขอจะบอกมันสั่นสะท้าน ทุกที โอ้คนดี ใจดวงนี้มีแต่เธอ
ผมรู้สึกว่าเขาฉลาดมากนะครับ เขารู้ตัวว่าเขามีอะไร เขาทำอะไรได้บ้าง และเขาจัดวางให้เหมาะสม ถ้าเขาสั่นสะท้านทั้งเพลงคงไม่ไหวนะครับ แต่ว่าเขาเก็บ เอาไว้ในเวลาที่มันถูกต้องที่สุดนะครับ ก็ยอดเยี่ยมมากครับบิว
เขามีความน่าดูซึ่งไม่ว่าจะเป็น ลีลาท่าทางหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่สแตมพูดคือเขา ดีไซน์มันมาอยู่ในอารมณ์เขาแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาได้ดีมากๆ เยี่ยมมากครับผม
จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดรอบ final นะครับ และผู้ที่มีคะแนนสูงสุด ก็คือ ทีวี 8 ครับ คุณบิวครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณบิวนะครับ ได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดรอบ final ต่อไปนะครับ
แต่สุดท้ายเป็นเราที่เป็นตัวแทนของทีมใช้คำว่าเป็นตัวแทนเข้าไปสู่ในรอบสุดท้ายนะฮะทีนี้อยากจะบอกอะไรถึงเพื่อนร่วมทีมของเราอีก3คนบ้างครับ
ครับ ครับ วันนี้ทุกคนเยี่ยมมากมันไม่มีอะไรที่มันจะ ยิ่งใหญ่แล้วมันก็เยี่ยมไปกว่าวันนี้แล้วคือทุกคน จัดการกับอารมณ์ได้ดีที่สุดแล้วอะเท่าที่คุณเป็นเท่าที่ทุกคนเป็นแล้วเงี้ยคือไอ้เรื่องความผิดพลาดที่เราคิดว่ามันพลาดไปแล้วอะไรเงี้ยทิ้งมันไปเถอะวันนี้มันสุดแล้วอะอย่าไม่ต้องเก็บมาคิดมากหรอก เราจะต้องมีทางเดินกันต่อไปแต่ละคนแต่ละคนแต่สุดท้ายก็อยู่บ้านเดียวกัน อ่ะบ้านเฮียเรา
สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงรายการหน่อยดีกว่าครับรายการ The Voice ที่ให้เราได้มายืนถึงจุดนี้
ขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบคุณ The Voice นะครับขอบคุณ แรงเชียร์จากทางบ้านขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณครอบครัวมากๆเลยครับ The Voice สำหรับหนูเนี่ยเป็นรายการ สร้างคนเติมความฝันสร้างไฟ ตั้งแต่หนูเคยพูดมาตอนแรกแล้วว่าหลายๆคนกล้าที่จะฝันอีกรอบหนึ่งแบบอาจจะเป็นทำงาน แรงงานก็ตามทำงานเป็นผู้บริหารอะไรก็ตามแต่ว่า เป็นอีกรายการหนึ่งที่ทำให้คนกล้า ที่จะเริ่มเปิดตัวเองออกมาที่นี่แล้ว อาจจะแบบได้คนใหม่เป็นผู้บริหารคนใหม่ที่กล้าเปิดตัวเองมากขึ้นอาจจะเป็นแรงงานคนหนึ่งที่แบบว่าไม่กล้าที่จะคิดไม่กล้าที่จะฝันแต่มาที่เนี่ยเขาเปลี่ยนความคิดตัวเองเป็นรายการหนูว่า สร้างคนเติมฝันสร้างไฟมากๆครับรายการนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับ
ความรู้สึกและเบื้องหลังสุดประทับใจของผู้เข้าแข่งขันในเวทีเสียงจริงตัวจริงแบบนี้มีมาให้ติดตามกันทุกวันครับสำหรับวันอาทิตย์นี้อย่าลืมติดตามรายการ The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ 3 สำหรับรอบการแสดงสดในสัปดาห์ที่ 2 ครับซึ่งเปลี่ยนเวลาใหม่ห้ามพลาดนะครับ และกลับมาติดตามความรู้สึกของผู้เข้าแข่งขันได้ในรายการ V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 15 ทางช่อง TrueMusic TrueVisions ช่อง 357 Popular Zone ช่อง 117 และความคมชัดในระดับ HD ทางช่อง 346 ครับ